สกินเมท Natural Care Hand and Nail Cream ผิวมือ ข้อศอก หัวเข่า จมูกเล็บและเล็บ แห้งด้านแค่ไหนก็เอาอยู่ สาเหตุของผิวหนังที่แห้งกร้านจนถึงด้าน เกิดจากการใช้งานบริเวณนั้นเป็นประจำ เช่นผิวมือ จมูกเล็บและเล็บ ข้อศอก หัวเข่า ซึ่งมีการกดทับ เสียดสี เป็นประจำ จึงทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นหนาตัวขึ้น ด้าน และไม่มีชีวิต เพราะขาดการหล่อเลี้ยง นอกจากนี้ยังมีสาเหตุจากความเย็นแห้งของอากาศ สารเคมีที่สัมผัส เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า และการดูแลที่ไม่เหมาะสม ทั้งหมดนี้ดูแลได้ด้วยการใช้สกินเมท Natural Care Hand and Nail Cream ที่ช่วยดูแลผิวมือ จมูกเล็บและเล็บ ข้อศอก หัวเข่า ที่แห้งกร้าน แตก ด้าน ให้กลับมานุ่ม ชุ่มชื้น เรียบเนียน พร้อมช่วยให้เล็บแข็งแรง ไม่เปราะแตกหักง่าย เป็นประจำทุกวันเช้าเย็น ด้วยสารสำคัญดังนี้ ราสเบอร์รี่ อุดมด้วยกรดอะราจิก มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ และช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ที่ชุ่มชื้น นุ่มเนียน เคราติน ป้องกันการสูญเสียน้ำจากเซลล์ผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้น สาหร่ายทะเลสีแดง อุดมด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านความเสื่อมของเซลล์ ชะลอวัย และรอยเหี่ยวย่น โจโจ้บาออยล์ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ให้ผิวเรียบเนียน เนียนนุ่ม น่าสัมผัส สกินเมท Natural Care Hand and Nail Cream จึงมีความสำคัญและจำเป็นในการดูแลผิวมือ จมูกเล็บและเล็บ ข้อศอก หัวเข่า ที่แห้งกร้าน แตก ด้าน ให้กลับมานุ่ม ชุ่มชื้น เรียบเนียน พร้อมช่วยให้เล็บแข็งแรง ไม่เปราะแตกหักง่าย กลิ่นหอมยาวนาน อย่างเป็นธรรมชาติ ทุกครั้งที่สัมผัส สกินเมท Natural Care Hand and Nail Cream ผิวมือ ข้อศอก หัวเข่า จมูกเล็บและเล็บ แห้งด้านแค่ไหนก็เอาอยู่